เต
ขมัตุโน ภันเต
อาจาริเยปมาเทนะ
อาจาริเยปมาเทนะ
ทวารตเยนะกตัง
ทวารตเยนะตตัง
สัพพังอปราทัง
สัพพังอปะราทัง
ขมตุโนพันเต
ขมัตุโน ภันเต
อาจาริเย
อาจาริเย
ปมาเทนะ
ปมาเทนะ
ทวารตเยนะกตัง
ทวารตเยนะกตัง
สัพพัง
สัพพัง
อปราทัง
อปราทัง
ขมตุโนพันเต
ขมัตุโน ภันเต
พระอาจารย์ต้องกล่าวแล้วก็ถือผ้าแล้วก็ถือผ้าให้มันตัดผมให้กันไก่อยู่ไหน
นี่นี่นี่
เฮามันเฮาอยู่บ่เอาคุยกันไก่เฮา
เขาว่าเขากัน
เขาก็ดึงจุด
เขาเขาว่าเขากันเจ็บเจ็บ
บ่เจ็บหรอกตัดผมซื่อๆเอาใครที่ตัดเข้ามาตัดได้เลย
แม่
เอาคนก็ได้เข้ามาก่อนเลยเจ้าภาพแล้วค่อยพ่อแม่มาทีหลังก็ได้
แล้วพูดไปข้างบนไปข้างบนแล้วเออ
ไปไหน
นั่นละ
มาละเจ้าก็คนตัดได้ได้พวกนั้นจ้ะคำว่าสูงกว่าพระนี่คือที่ยืนอันนี้พระคนนั่งอยู่ทึ่งทึ่งโซฟาถือว่าพระยังนั่งอยู่ที่สูงกว่าคือกันครับมันใส่บาตรนี่ละเขาว่าให้ถอดรองเท้าห่อผัดถอดผัดยิ่งขึ้นไปง่อยนะคือยืนสูงเพิ่นว่าเพิ่นน่ะนะสูงแน่นอนนะนะสูงในที่นี้คืออยู่กับพื้น
ส่วนเป็นพระต่อไปก็ต้องเปลี่ยนนิสัย
อดเอาเปลี่ยนเอาสิหามือดอก
อาจจะอาจจะเป็นสิบห้าพรรษาก็ได้
โอ้ยสาธุเด้อ
ที่อยู่ต้องป้าอาจารย์ผมด้วยครับ
ใจสิบ่ขาดบ่เนาะ
คิดมันจะมีอยู่หน้านี่แหละ
อาจารย์ลูกสวนมนต์ซ้อมมือนี่ก็สิบ่แห้งแล้วก็บ่จับกูโดนทิ้งบ่สิบ่มือละชั่วโมงครึ่งหมดว่าซั่นแต่เช้าจะซื้อได้มือชั่วโมงครึ่งก็ได้ได้ยินฮอดพี่อยู่บ่
ได้ยินไหมเนี่ย
ว่าเสียงสวดมนต์จะเช้า
ได้ยินอยู่
ได้ยินไหมครับ
ได้ยินอยู่เลยค่ะ
ได้ยินอยู่บ่
จนมันฟังว่าเอ้าลุงสวดมนต์สอดแจ้งบ่ว่ามื้อนั้นนะ
มื้อนั้นผู้ใดไปถามมึงเปิดเทปเอาว่าซั่น
มื้อปีใหม่น่ะนะ
เพิ่นไปเก็บผักขี้เหล็กเพิ่นเห็นพระนางสวดอยู่เพิ่นว่าเพิ่นบ่แม่นเปิดเทปเอาว่าซั่นละว่า
เสือยังไปรับปู
บ่ต้องถามสักวันได้เพราะว่า
รับยาอยู่ยังไม่มา
ภาษาภาษาภาษา
เขาอาจเสียงบ่มักนะมันมักบ่คือกันผู้ละคนมันโอ้ยรำคาญเสียงสวดมนต์นะก็มีเด้
ได้ยินเสียงสวดมนต์ได้ยินเสียงระฆังอันพระตีระฆังดีใจแล้ว
ก็เป็นพิธีตัดผมนะคะนาคนะก่อนที่จะทำการปลงผมเนาะ
อยากให้วัดแบบนี้
สิบ่ได้ปลงอาบัติกับพระอาจารย์นะ
มันบ่เป็นอย่างนั้นเรื่องย่านั่น
เอาอย่าง
เรื่องบางเรื่องมันกับบ่ได้ผิดอาบัตินะแค่อาบัติปาจิตตีเราแสดงอาบัติมันก็ผลแต่ว่าการดูแลรักษาความความสะอาดอยู่ในวัดมันเป็นหน้าที่ของพระที่จะต้องดูแลเรื่องบางเรื่องกับกินเหล้านี่ก็ตัวเดียวกันพิษตัวเดียวกันอันไหนหนักกว่ากันจะว่ากินเหล้าสิหนักกว่าตัดหญ้าแม่นบ่เนี่ยไป
อันนี้ก็จะเป็นยายเนาะยายเนาะ
ได้กินเหล้าเขาก็ยอมรับได้นะนะมันเป็นโลกับวัด
ในภาษา
สังคมไม่ยอมรับอาบัติตัวเดียวกันปาจิตตีคือกัน
เอายายอีกคนนึง
แต่เห็นได้กินข้าวแรงกับปาจิตตีคือกัน
มาเลยมาก่อน
ยายหลายยายแม่ปฏิ
ถ้าว่าตัดหญ้าสังคมยอมรับด้วยกัน
อันนั้นยายของแท้
ยายของเท่นี่ยายของเท่
นั่นนั่นมันต้องแยกแยะให้ออกได้เรื่องบางเรื่องอาบัติ
ยายเหรอเนาะนี่นะ
ตัดหญ้าพี่
ยายแต่ยาย
ฟังแม่ไม่ได้ยาย
ยาย
แต่ยาย
อันนี้น้องแม่
เดี๋ยวจะตัดหญ้าไปไหน
น้องน้องแม่
ไหน
อันนี้น้องแม่อันนี้น้องแม่
สมบัติอยู่ที่สำนักสงฆ์เวรุวันที่บ้านกกอกตัดหญ้าทางหญ้า
ก็ดีแล้วเหรอกระล่อนข้างประเทศหยังปล่อยให้หกอยู่นี่ยุบจมติเอาอันนี้ดีจังวะ
ท่านตัดแล้วท่านก็
ประเทศลุ่งเด้อ
ป่าป่าใหม่หมดเลยทั่วหัวภูครับ
ผมคือการดูสีดอกกาวประจำไงคือเรื่องความสะอาดในวัดเราดูแลที่เราจะปล่อยเป็นภาระ
เอาขึ้นมาแล้วกันครับ
อย่างน้อยเราก็
มาถึงการงานบวชพอดีนะมาก่อนก่อนนี้ตัดผมเลยมา
ไปตัดก่อน
โอ้มาถึงมาถึงจังหวะ
เดี๋ยวให้คนตัดก่อนเลย
เอาไปยังกับพวกอยู่ที่จะติดใจเต็มได้ที่ไอ้สิลงไปมันเป็นอยู่ยากลงบ่ได้เลย
ไอ้กันไกรตัดหญ้าไปเนาะ
ที่แรกบ่ายสองนั่นแหละจารย์กิจธุระมีกิจนิมนต์
จ้าเกินไปเนี่ย
ก็เลยโทรมาแจ้งเลื่อนเวลาเอา
ตัดก็พูดน้อยยังไงมันเปลี่ยนอะไรก็พูดบ้าง
เพราะว่าเดี๋ยวรอนั่นเขาทำอะไรเดี๋ยวเขาจะสอนเองแหละว่า แม่คลอดออกมายากขนาดไหนก็อย่าดื้ออย่ามึนมาก
ตอนตอนนี้ตอนนี้รูปได้ก็รูปแล้วครับผมมืออื่นสิได้กราบมือเนี้ย
ศูนย์มาได้เลยวันนี้
บางทีแม่ก็ทุกข์แต่บางครั้งก็แม่กับลูกมันก็
ไปตัดฝั่งนะอ๋อจะถ่ายรูป
เป็น
ตัดตัด
มันก็เป็นคู่กรรมคู่เวรกันลูกที่มาเกิดกับพ่อกับแม่นะเพราะบางครั้งลูกก็ตั้งใจจะมาเกิด ใช้กรรมใช้เวรกับพ่อกับแม่ก็มีเขาเรียกลูกกรรมลูกเวรมาก็ถือผ่านตั้งแต่ในท้องเลยอันนั้นอย่างนั้นคือจริงๆนะทุกวันนี้นะเออบางคนเอาลูกมาตั้งแต่ตั้งท้องเลยอ่ะ
น้องน้อง
อาจารย์ซาวดูเอ็กซเรย์ดูรู้เลยว่าลูกเป็นโรคพ่อแม่ก็ต้องดูแลคือเป็นกรรมเป็นเวรมาตั้งแต่ความรักตั้งแต่อยู่ในท้องไงทิ้งก็ไม่ได้เออ ต้องดูแล
คือจริง ๆ ครับเคยเห็นครับ เด็กเกิดขึ้นเกิดมาไม่มีรูทวารจะต้องยังไงก็ต้องอยู่โรงพยาบาลตลอด
มันเป็นกรรมของเขาบางครั้งกรรมเขาก็มาแบบนั้น
ละนา
เราเราก็ไม่รู้ว่าเขาสร้างไว้แต่ชาติปางไหนไง
เอานั่งนั่งลง
นี่แหละทำไงถึงจะลบล้างกรรมนั้นได้ก็คือที่ตอนเป็นมนุษย์เนี่ยทำยังไงที่จะละลายกรรมเก่าได้ทำให้มันดีที่สุด เพื่อที่จะละลายเหมือน เหมือนเอาน้ำเทเอาเกลือเอาน้ำลงไปเทลงไปในเกลือไงให้มันจางจางไปเรื่อย
มาแต่มันหน่อยๆ
เห็นกัน
เออก็มาแต่น้อยเลยแต่บรรลุยังน้อย
แมนพามาแต่หน่อยๆเดี๋ยวนี้มันเป็น
ๆมาเลี้ยงน้อง
อืมเอาละกัดตีเต้าไปยื่งว่ะยาชิไปยาชิไป
ๆเอาไปครับตัด
ไป YouTube YouTube พวกเรา
จ้า
ไม่ยังต้องหามาเป็นบุก
คือน้องเขา
เอาเลยเลี้ยงเข้ามาเลย
เข้ามาเลยพ่อแม่เขาตัดแล้วต่อไปก็ญาติเพื่อนสนิทมิตรสหายใครจะตัดก็มาตัด
อะไรมันจับก็ได้นะ
ก็ไม่ไม่ต้องรับก็ได้ก็คืออาจารย์คิดว่าเย็นนี้ต้องมีการฉลองกันอยู่แล้วสลับหน้าคือเราไม่อยากให้เป็นพันธะก็คือเออฉลองกันได้ทำกันได้แต่ก็เอาก็มีเย็นเย็นนี้จะมีเจริญพุทธมนต์ฉลองกองกองบวชแล้วก็จะมีแขนเรียกขวัญหน้า
วันนี้ท่านไหนมา
ถ้าหน้าไม่ได้ดื่มไม่ได้ฉันอะไรกับเขาก็คงไม่ได้หรอกมั้งอยู่ในงานอย่างนี้เนาะ
ไม่ดื่ม
สำหรับคลิปนี้ขอบคุณ FC ท่านมากค่ะ สวัสดีค่ะ
อาจจะเป็นอย่างอื่นก็ก็แล้วกัน.